การสูบบุหรี่สามารถทำให้กระดูกหักและพิการได้ หลายคนอาจจะคุ้นเคยโทษของบุหรี่นะครับ ที่ทำให้เกิดโรคหลอดเลือดหัวใจ รวมถึงโรคมะเร็งหลายชนิด เช่นมะเร็งปอด มะเร็งลำไส้ใหญ่ แต่รู้หรือไม่ครับว่าการสูบบุหรี่มันยังมีโทษต่อระบบอื่นๆของร่างกาย ซึ่งหนึ่งในนั้นก็คือระบบของกระดูกและกล้ามเนื้อ มีงานวิจัยชิ้นหนึ่งครับเขาพบว่าคนที่สูบบุหรี่เนี่ยมีโอกาสเกิดภาวะกระดูกหักของกระดูกสันหลังและสะโพกสูงเพิ่มขึ้นถึง 3-40% ซึ่งภาวะทั้งสองภาวะนี้นะครับสามารถทำให้เราพิการติดรถเข็น ติดเตียง และนำไปสู่การเสียชีวิตได้ เพราะฉะนั้นถ้าเราไม่อยากพิการเสียชีวิตไม่อยากกระดูกหัก ก็เลิกบุหรี่กันเถอะครับ
จะเห็นได้ว่าการสูบบุหรี่นั้นไม่ได้เห็นผลเสียทันที แต่มันคือการสะสมสิ่งไม่ดีไปเรื่อยๆ จนสุดท้ายแล้วก็ไม่สามารถที่จะกลับมาแก้ไขได้ ใครที่ฟังคลิปนี้อยู่อย่ารอให้ถึงวันนั้นเลยค่ะ
อยากเลิกสูบบุหรี่ โทรฟรี 1600 ได้ตลอด 24 ชั่วโมง